อนนี้เรามาพูดถึงเรื่องสําคัญมากที่ผมคิดว่าจําเป็นต้องพูดคือการเสด็จไปเยือนประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ <c oughs> 10กับสมเด็จพระนางเจ้าราชนินีคนที่ไปเยือนจีนคนสุดท้ายก่อนที่รัชกาลที่10จะไปคือสมเด็จพระบรมปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าสุริกิตในรัชกาลที่9พระองค์ท่านได้รับเชิญไปเพราะว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นั้นพระองค์มีให้สัจวาจาพระองค์ท่านจะไม่ออกจากประเทศไทย มีรูปพระองค์ท่านเดินตรวจสนามการสวนสนาม,กา,นนามการต้อนรับร่วมกับท่านพระนามดีหูจิตเทาประมาณ2 0กว่าปีหรือยีปีแล้วมั้งนี่25้ปีให้หลังประเทศจีนเนี่ยให้การเคารพนับถือต่อสถานบัตริย์ในประเทศไทยอย่างมากกับรัฐบาลแต่ละชุดแต่ละชุดประเทศจีนเฉยๆยไม่รู้สึกแต่กับสถานรรษัตริย์แล้วไม่ได้เลยนี่ยังไม่นับกับบทบาทของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ปกิจฐาซึ่งใกล้ชิดสนุมกับประเทศจีนมากถึงขั้นไปเรียนภาษาจีนและพูดจีนได้คล่องเหมือนคนจีนความผูกพันของผู้นําจีนที่มีต่อราชวงศ์ไทยโดยเฉพาะยิ่งสถาบันการรกษราชวงศ์จัก,กรีนั้นลึกซึ้งลึกซึ้งจนกระทั่งผมเนี่ยรู้ข้อมูลลับๆบ,บ,บางอย่างผมไม่อยากจะพูดเอาเป็นง่ายๆจีนไม่มีวันทิ้งไทย ส่วนเรื่องการค้าการขายการที่มีจีนเท่านั้นจีนเทาจีนก็ไม่เห็นด้วยแต่ถ้าบอกจีนเอาเปรียบไทยนั้นถ้าพูดถึงการค้าการขายเวลาค้าขายกันไม่มีเชื้อชาติไม่มีสัญชาติมีแต่กําไรและขาดทุนผมไม่ตําหนิเขาแต่ถ้าสมมติว่าเขาเอาเปรียบเอารัฐเอาเปรียบในเรื่องดโยบายต่างๆเป็นเรื่องที่รัฐบาลกับรัฐบาลสองฝ่ายต้องเจรจากันหาทางแก้ไขกันได้ให้มันตกผลึกให้มันตกผลึกวันนี้ประเทศไทยเนะะี่ยกลายเป็นศูนย์รวมของ รถไฟฟ้าไปแล้วเขาจีนเขามองว่าประเทศไทยเนี่เป็นฮับเป็นฮับของรถไฟฟ้าจริงๆไม่ว่าจะเป็น BYD ไ,ไม่ว่าจะเป็น g r ร a ว w a มอเตอร์ไม่ว่าจีนี่ต่างหาโรงงานที่จะผลิตในประเทศไทยสร้างโรงงานอย่างถาวรน,นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจู่ๆพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็พูดเปยๆในทำนองว่าอยากให้จีนช่วยซื้อข้าวไทยบ้างสีจินผิงซื้อ5้าแสนตันแล้วพวกที่อยู่ใน วงการโซเชียลมีเดียของจีนระบุเลยไม่ค่อยเห็นสีจิ้นผิงยิ้มแต่พระเจ้าอยู่รัฐกาลที่10มาเนี่ยสีจิ้นผิงยิ้มต้อนรับอย่างสนิทสนมเพราะฉะนั้นแล้วประเทศไทยนี่ยอยู่ในใจของจีนอยู่แล้วทั้งทั้งที่รัฐบาลไทยเนี่ยไม่ได้เคยแสดงความจริงใจกับจีนเลยแม้แต่เรื่องเดียวการไปเป็นสมาชิกองค์อินโดแปซิฟิกเพื่อเอามาปิดล้อมจีนคุณเป็นสมาชิกสมาคมองค์เก่าก่อน,อนที่ ตั้งขึ้นมาเพื่อปิดล้อมจีนคุณนึกดูจีนเขาจะรู้สึกไงเขายัางเฉยเฉเพราะเขาถือว่านั่นเป็นเรื่องของรัฐบาลแต่ราชวงศ์ไม่เกี่ยวนี่คือความใจกว้างของเขานะนี่คือความใจกว้างของเขาขาเมรวันนี้คนที่รู้สึกเจ็บปวดที่สุดคือไอ้ฮุนเซนสมเด็จจากนรกก,กับไอ้ทายาทอสูรอย่างคุณมาเนตมันรู้ตัวเลยข้าวขาเมนขายไม่ออกราคาตกจีนไม่เคยเสนอตัวซื้อแต่จูจูจีนก็ซื้อข้าวไทยห0 0,000ตันผมจะบอกให้รู้นะฮะว่า อเมริกาทำอย่างไรก็ตามเนี่ยไม่สําคัญละสําคัญที่การแสดงออกของจีนในการเยือนของรัชกาลที่1 0ครั้งนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยความลึกล้าของความสัมพันธ์ทั้งสองฝ่ายลึกล้ามากเหลือเพียงแค่รัฐบาลที่จะเข้ามาตอบสนองความสัมพันธน์อันนี้ให้มันเป็นไปตามอย่างราบรื่นท่านผู้ชมครับมันมีเรื่องหลายเรื่องเดี๋ยวผมพูดไปก็หาว่าผมอวยจีนแต่ผมก็ไม่ได้อวยจีน คราวที่แล้วที่มีสงครามเวียดนามสงสงคราเมเขมรกับไทยผมยังตำหนิจีนเลยว่าทำไมแสดงออกแบบนี้เหมือนกับช่วยขเขมรแต่การไปเยือนจีนกับพระดีสีจิ้นผิงนั้นมันทำให้ทุกอย่างที่เคยตั้งคําถามจีนมันหมดสิ้นไปไอ้ทูตจีนที่ประเทศกัมพูชาวังหวนปิงจอมซ่าวันนี้เห็นรูปวันนี้เนี่ยมันคงสะอึกคงกินไม่ได้นอนไม่หลับไปหลายวันมันคงนึกในใจว่าเอ้ยกูที่พลาดไปละงานนี้ คุณเซนูนมาเนตก็คงจะจับข่าวกันว่าเฮ้ยมามนเนตทำไงดีวะกษัตริย์เขมรไปเยือนจีนกษัตริย์สเปนไปเยือนจีนระดับกษัตริย์ไปไม่ได้รับการต้อนรับเหมือนกับที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวกาลที่10และสมเด็จพระนางเจ้าพระบ,บรมศรีนาไปครั้งนี้เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับมันมีนัยยะลึกซึ้งมากหลายหลายมิติผมไม่ได้อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ว่านัยยะลึกซึ้งมันคืออะไร แต่เอาเป็นว่าคอยดูต่อไปกันแล้วกันจากนี้ไปขึ้นอยู่กับรัฐบาลของไทยทุกยุคทุกสมัยนะไอกระทรวงการต่างประเทศผมไม่รู้มันปรับตัวได้หรือยังวันนี้อเมริกาอาณาจาักรอเมริกากําลังร่มสลายดอลลาร์คนกําลังเรื่อปฏิเสธไอประเทศที่มีหนี้อยู่38ล้าน,ล,านล้านเหรียญเนี่ยกำลังจะชักดาบหนี้ทั่วโลกด้วยการก่อสงครามไปทั่วโลกถามว่าใครเป็นคนก่อสงครามในโลกนี้อเมริการ่วมกับใคร EU ร่วมกับนาโต้ทางยุโรปนี่เอาเอเชียเอาอยู่หมัดละอเมริกาไม่รู้ทำยังไงก็เหลือเฉพาะทางเอเชียเท่านั้นเองที่ต้องเผชิญหน้ากับจีนและจีนไม่กลัวจีนต้องการอย่างเดียวและเราก็ต้องการอย่างเดียวเพื่อนแท้เท่านั้นเอง